วิธีใช้ฟีเจอร์ไลฟ์บนโทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนแรกไปที่เมนูสินค้า คลิกไอคอนสีฟ้าเพื่อเพิ่มสินค้า ใส่ชื่อและราคาสินค้าให้เรียบร้อย ในกรณีที่สินค้านั้นมีหลายสีหลายไซส์ ให้คลิกเพิ่มตัวเลือกสินค้าด้านล่าง และใส่ข้อมูลสินค้าให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับรหัสสินค้า แนะนำให้ตั้งเป็นตัวอักษรตามด้วยตัวเลข และตัวเลือกสินค้า เช่น A1 ดำ หรือ A1 ขาว ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเพิ่มสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกรายการสินค้าพร้อมไลฟ์ คลิกเพิ่ม จากนั้นคลิกบวกรหัสสินค้าที่คุณต้องการนำมาขายในไลฟ์ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อพร้อมไลฟ์แล้ว คุณสามารถเริ่มไลฟ์ได้ที่เพจ Facebook จากนั้นกลับมาที่ Shoplus ไปที่เมนูไลฟ์ คุณจะเห็นรายการที่กำลังไลฟ์อยู่ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วให้คลิกที่เลือกสินค้า และคลิกนำเข้ารหัสสินค้า เมื่อคลิกแล้วจะทำให้รหัสสินค้าที่คุณได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ ถูกดึงมาใช้ในไลฟ์นี้ในคลิกเดียว และในกรณีที่คุณมีสินค้าที่อยากขายเพิ่มเติม แต่ยังไม่ได้เพิ่มรหัส คุณก็สามารถใส่รหัสได้ทันทีที่ด้านล่างนี้ค่ะ เมื่อจัดการรหัสสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่หน้าแสดงรายการคอมเมนต์ ในหน้านี้ระบบจะช่วยดูดคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จากในไลฟ์ Facebook แม้คอมเมนต์นั้นจะถูกปิดกั้นก็ตาม ขั้นตอนที่ 4 เมื่อพร้อมขายแล้ว คุณสามารถแจ้งรหัสสินค้าให้ลูกค้าทราบได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้าพิมพ์ตามรหัส ระบบจะจับคอมเมนต์โดยอัตโนมัติ ทั้งนี้อย่าลืมแจ้งลูกค้าให้ทักเพจก่อน F สินค้านะคะ เพื่อให้ระบบสามารถส่งข้อความยืนยันไปหาลูกค้าได้สำเร็จ สำหรับในฝั่งลูกค้า เมื่อพิมพ์รหัสตามที่ร้านค้าแจ้งแล้ว และสินค้ายังไม่หมด ระบบจะกดไลค์ที่คอมเมนต์ของลูกค้าโดยอัตโนมัติ พร้อมส่งข้อความยืนยันไปยัง Inbox ค่ะ และในกรณีที่ลูกค้าต้องการสั่งสินค้ามากกว่า 1 ชิ้น และไม่เกิน 10 ชิ้น ให้ลูกค้าคอมเมนต์รหัสเว้นวรรคจำนวน เช่น A1 ขาวเว้นวรรค 2 ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เมื่อคุณไลฟ์จบแล้ว ระบบจะทราบโดยทันที และขึ้นหน้าต่างเพื่อให้คุณส่งบิลสรุปยอดได้หลังไลฟ์จบ ซึ่งลูกค้าสามารถตรวจสอบรายการสั่งซื้อ และคลิกชำระเงินด้วยตัวเองได้ทันทีเลยค่ะ เมื่อลูกค้าโอนเงินและส่งสลิปกลับมาในแชท ระบบ AI ของ Shoplus จะจับสลิปและขอชื่อที่อยู่จัดส่งโดยอัตโนมัติค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ข้อมูลออเดอร์ทั้งหมดจะถูกเก็บในเมนูออเดอร์ของ Shoplus ในสถานะรอจัดการ ระบบจะรวมออเดอร์ทั้งที่ชำระเงินและยังไม่ชำระเงินนะคะ ซึ่งสำหรับออเดอร์ที่ชำระเงินแล้ว ระบบจะขึ้นแสดงสถานะเป็นตัวหนังสือสีเขียวค่ะ เพื่อให้ร้านค้าเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องของสลิปโอนเงินนั้นๆได้ และหากสลิปโอนเงินนั้นถูกต้อง แนะนำให้คลิกยืนยันออเดอร์ค่ะ เพื่อย้ายสถานะออเดอร์จากรอจัดการไปที่เตรียมจัดส่ง สำหรับในหน้านี้ให้คลิกที่ไอคอนสีฟ้ามุมบนขวามือ และเลือกบริการขนส่ง จากนั้นเลือกออเดอร์และบริการขนส่งได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วให้คลิกถัดไป ใส่ข้อมูลผู้ส่งให้เรียบร้อย และคลิกยืนยันค่ะ ระบบจะช่วยสร้างใบปะหน้าพัสดุ ให้คุณสามารถปริ้นและนำใบดังกล่าวไปแพ็คและแปะหน้ากล่องพัสดุได้เลยค่ะ